สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าจากดาวเหนือ พื้นที่แห่งความเงียบสงบทางความคิด ที่ซึ่งเราจะมานั่งล้อมวงผิงไฟแห่งปัญญา เพื่อคลายความหนาวเหน็บในหัวใจไปด้วยกัน ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่โลกภายนอกหมุนไปอย่างรวดเร็ว จนบางครั้งเราเองก็แทบจะลืมหายใจ ลืมที่จะหันกลับมาสำรวจเสียงเพรียกหาที่ดังกึกก้องอยู่ภายในจิตวิญญาณของตัวเราเอง วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านวางภาระที่แบกไว้ลงสักครู่ ลองหลับตาลงเบาๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปล่อยให้ความวุ่นวายไหลออกไปพร้อมกับลมหายใจออก และอนุญาตให้ตัวคุณเองได้อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังฟังอยู่ โดยเฉพาะท่านที่อยู่ในวัยทำงาน วัยที่แบกรับความคาดหวังไว้เต็มบ่า อาจจะกำลังเผชิญหน้ากับมันอยู่อย่างเงียบงัน มันคือปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ในรูปแบบของความเกียจคร้าน แต่แท้จริงแล้ว เนื้อในของมันกลับเป็นสิ่งที่เปราะบางกว่านั้นมาก นั่นคือความกลัวที่จะล้มเหลว จนทำให้เราเลือกที่จะผลัดวันประกันพรุ่ง ครั้งแล้วครั้งเล่า คุณเคยเป็นไหมครับ มีงานสำคัญรออยู่ตรงหน้า มีความฝันชิ้นใหญ่ที่อยากลงมือทำ แต่จนแล้วจนรอด คุณก็หาข้ออ้างร้อยแปดพันประการเพื่อเลื่อนมันออกไป ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความสามารถ แต่ลึกๆแล้ว คุณกลัวว่าถ้าลงมือทำแล้ว ผลลัพธ์มันออกมาไม่ดีพอ ไม่สมบูรณ์แบบอย่างที่จินตนาการไว้ สู้ไม่ทำเลยเสียดีกว่า เพราะถ้าไม่ทำก็เท่ากับว่าเรายังไม่ได้ล้มเหลว ความคิดแบบนี้แหละครับ ที่เป็นกับดักทางจิตวิทยาอันแยบยลที่ขังเราไว้ในกรงขังแห่งกาลเวลาทำให้เราย่ำอยู่กับที่ในขณะที่เข็มนาฬิกาของชีวิตเดินหน้าไปทุกวินาที วันนี้เราจะมาเดินทางผ่านเรื่องราวที่จะช่วยปลดล็อกพันธนาการนี้ด้วยกันครับ เรื่องราวในวันนี้พาเราไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่ากวิน กวินเป็นชายหนุ่มวัย 42 ปี ที่ใครๆต่างก็มองว่าเขาคือภาพสะท้อนของความสำเร็จในอุดมคติ เขาเป็นสถาปนิกมือหนึ่งของบริษัทออกแบบชั้นนำระดับประเทศ สวมใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดตาที่รีดเรียบกริบทุกระเบียดนิ้ว นาฬิกาข้อมือราคาแพงที่บอกเวลาได้อย่างเที่ยงตรง และมีรอยยิ้มสุภาพที่ประดับอยู่บนใบหน้าเสมอ แต่ภายใต้ภาพลักษณ์อันสมบูรณ์แบบนั้น ภายในใจของกวินกลับเต็มไปด้วยความโกลาหลที่ไม่มีใครมองเห็น ห้องทำงานส่วนตัวของกวิน บนตึกระฟ้าชั้น 30 ถูกตกแต่งอย่างเรียบหรูสไตล์มินิมอล ผนังกระจกใสบานใหญ่ เผยให้เห็นทิวทัศน์ของมหานครที่วุ่นวาย แต่สิ่งที่กวินจ้องมองอยู่ทุกวัน ไม่ใช่ความงามของเมืองหลวง หากแต่เป็นกระดาษสเก็ตช์แบบสีขาวว่างเปล่าที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานตัวใหญ่ กวินได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตการทำงานของเขา นั่นคือการออกแบบหอสมุดแห่งชาติแห่งใหม่ ที่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศ เป็นงานที่สถาปนิกทุกคนใฝ่ฝัน แต่สำหรับกวินแล้วมันกลับกลายเป็นคำสาป เขาได้รับโจทย์นี้มาเมื่อ 3 เดือนก่อน และตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียง 2 สัปดาห์ก่อนถึงกำหนดส่งแบบร่างครั้งสุดท้าย เชื่อไหมครับว่า ตลอด 3 เดือนที่ผ่านมา บนกระดาษแผ่นนั้นยังไม่มีลายเส้นแม้แต่เส้นเดียว ทุกเช้า กวินจะเดินทางมาถึงออฟฟิศเป็นคนแรก เขาจะชงกาแฟดริปด้วยความพิถีพิถัน กลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟคั่วบดควรจะช่วยปลุกสมองให้แล่น แต่สำหรับกวินมันเป็นเพียงกิจกรรมเพื่อซื้อเวลา เขาจะนั่งลง จัดวางปากกา ดินสอ และไม้บรรทัด ให้ขนานกันอย่างเป็นระเบียบที่สุด เช็คอีเมล ตอบข้อความที่ไม่ได้เร่งด่วน อ่านข่าวออนไลน์ หรือแม้กระทั่งลูบไปเช็ดฝุ่นที่เกาะอยู่ตามสันหนังสือบนชั้นวางของ เขาทำทุกอย่างยกเว้นสิ่งเดียวที่เขาควรทำคือการจดปลายปากกาลงบนกระดาษ ในหัวของกวินไม่ได้ว่างเปล่า ตรงกันข้ามมันเต็มไปด้วยภาพร่างนับพันแบบที่ตีกันยุ่งเหยิง เขาจินตนาการถึงโครงสร้างที่สวยงามราวกับเทพนิยาย แสงเงาที่ตกกระทบลงบนพื้นหินอ่อน ความโค้งมนของหลังคาที่รับกับสายลม แต่ทุกครั้งที่เขาคิดจะวาดมันออกมา เสียงเล็กๆในหัวก็จะดังขึ้นขัดค้านทันทีว่า มันยังไม่ดีพอ เส้นนี้มันธรรมดาไป ไอเดียนี้ใครๆก็ทำกัน ถ้าทำออกมาแล้วโดนวิจารณ์ว่าล้าสมัยล่ะ ถ้าผลงานชิ้นนี้กลายเป็นตราบาปในอาชีพการงานของเขาล่ะ ความคิดเหล่านี้หมุนวนเป็นเกลียวคลื่นที่รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนกวินรู้สึกหายใจไม่ออก เขาตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอัมพาตจากการวิเคราะห์ หรือ analysis paralysis เขาต้องการความสมบูรณ์100%ตั้งแต่เส้นแรกที่ขีดลงไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ความกลัวว่าจะทำพังทำให้เขาไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม ความกลัวว่าผลงานจะไม่เป็น masterpiece ทำให้เขาเลือกที่จะเป็นคนผลัดวันประกันพรุ่ง โดยหลอกตัวเองวันแล้ววันเล่าว่า พรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พรุ่งนี้หัวหน้าจะแล่นกว่านี้ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้แน่ แต่คำว่าพรุ่งนี้ของกวินไม่เคยมาถึง จนกระทั่งเย็นวันศุกร์ฝนฤดูร้อนเทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง ท้องฟ้าเหนือมหานครมืดมิดราวกับกลางดึก กวินนั่งมองสายฝนที่สาดซัดกระจก ความเครียดสะสมเดินทางมาถึงจุดแตกหัก เขาเหลือบไปเห็นปฏิทินตั้งโต๊ะ วงกลมสีแดงที่ขีดเส้นตายไว้นั้น ดูเหมือนดวงตาของปีศาจที่จ้องมองเขาด้วยความสมเพช ความรู้สึกรังเกียจตัวเองถาโถมเข้ามา กวินทุบโต๊ะด้วยกำปั้นอย่างแรงจนแก้วกาแฟสั่นสะเทือน เขาโกรธตัวเองที่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยมาขนาดนี้ โกรธความขลาดเขลาที่ซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูดี เขาคว้ากุญแจรถ คว้าเสื้อสูทแล้ววิ่งออกจากออฟฟิศไปโดยไม่สนใจสายตาของลูกน้องที่มองมาด้วยความงนงง เขาต้องการหนี หนีไปให้ไกลจากความว่างเปล่าของกระดาษแผ่นนั้น หนีไปจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวของตัวเอง กวินขับรถฝ่าสายฝนออกไปไร้จุดหมาย เขาขับออกนอกเมืองไปเรื่อยๆ ทิ้งตึกสูงและแสงสีไว้เบื้องหลัง ถนนเริ่มแคบลง สองข้างทางเปลี่ยนจากป้ายโฆษณาเป็นทุ่งนาและป่าไม้ ความมืดของค่ำคืนปกคลุมเส้นทาง แต่กวินกลับรู้สึกปลอดภัยกว่าการอยู่ในแสงไฟนีออนของออฟฟิศ เขาขับรถไปจนกระทั่งน้ำมันใกล้หมด และพบว่าตัวเองมาหยุดที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ในจังหวัดราชบุรี หมู่บ้านนี้เงียบสงบ มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวๆจากบ้านเรือนไม้เก่าแก่ กวินจำได้ลางๆว่าเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังถึงหมู่บ้านช่างปั้นดินเผาโบราณ ที่มีชื่อเรื่องความเงียบสงบและภูมิปัญญาดั้งเดิม เขาตัดสินใจหาที่พักเล็กๆ เพื่อซุกหัวนอนในคืนนี้ โดยหวังว่าความเงียบของชนบทจะช่วยเยียวยาจิตใจที่แตกสลายของเขาได้บ้าง วันนี้เรามานั่งคุยกัน แล้วลองเริ่มทำอะไรแบบง่ายๆ คนละนิดครับ วันนี้เราขอจบตอนเท่านี้ครับ ชายชราผู้นั้นมีผมสีดอกเหล่าเปล้าเป็นมวยหลวมๆ สวมเสื้อม่อห้อมเก่าๆ ที่เปรอะเปื้อนด้วยคราบดินโคลน ผิวหนังเหี่ยวย่น แต่ดวงตากลับเป็นประกายสดใสราวกับเด็กหนุ่ม ชายชรากำลังง่วนอยู่กับการนวดดินก้อนใหญ่บนโต๊ะไม้หมุน เขาคือกรรมวิธีที่ดูเหมือนการร่ายรำมากกว่าการทำงาน กวินยืนมองอยู่นาน จนชายชราสังเกตเห็นและเงยหน้าขึ้นยิ้มให้ รอยยิ้มนั้นอบอุ่นและเชื้อเชิญเสียจนกวินเผลอยิ้มตอบ ชายชราแนะนำตัวเองว่าชื่อลุงบุญ เป็นช่างปั้นดินเผาที่ดูแลเตาเผาโบราณแห่งนี้มานานกว่า 50 ปี ลุงบุญไม่ถามว่ากวินเป็นใคร มาจากไหนหรือทำอาชีพอะไร แกเพียงแค่กวักมือเรียกให้กวินเข้ามานั่งใกล้ๆ และยื่นก้อนดินเหนียวขนาดเท่ากำปั้นให้ก้อนหนึ่ง ลองจับดูสิพ่อหนุ่ม ดินวันนี้กำลังดี ฝนเมื่อคืนทำให้มันนุ่มมือ ลุงบุญกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่นุ่มนวล กวินรับก้อนดินนั้นมาถือไว้ในมือ สัมผัสที่เย็นเยียบและหยุ่นนุ่มของดินทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เขาบีบมันเบาๆ ดินเปลี่ยนรูปไปตามแรงบีบของเขา ลุงบุญถามขึ้นลอยๆว่า หน้าตาดูมีเรื่องกลุ้มใจนะ เหมือนคนแบกโลกไว้ทั้งใบจนหลังแอ่นเลย กวินถอนหายใจยาวก่อนจะตัดสินใจระบายความอัดอั้นตันใจที่เก็บกดมานานให้คนแปลกหน้าฟัง เขาเล่าเรื่องงานออกแบบหอสมุด เรื่องความกลัว ความคาดหวัง และความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ลงมือทำเสียที เขาเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ผมกลัวครับลุง ผมกลัวว่าถ้าผมปั้นงานของผมออกมาแล้ว มันจะบิดเบี้ยว ผมกลัวว่ามันจะมีรอยร้าว ผมกลัวว่ามันจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนที่ผมคิดไว้ ผมเลยไม่กล้าแม้แต่จะเริ่ม ลุงบุญฟังอย่างตั้งใจ มือยังคงประคองดินบนแป้นหมุนให้ก่อตัวขึ้นเป็นรูปทรงแจกันอย่างช้าๆ เมื่อกวินเล่าจบ ลุงบุญก็หยุดหมุนแป้น หันมาสบตากวิน แล้วชี้ไปที่กองเศษกระเบื้องแตกที่ทับถมกันอยู่มุมโรงเรือน พ่อหนุ่มเห็นกองภูเขานั้นไหม นั่นคือครูของลุง ทั้งหมดนั่นคือแจกันที่ลุงปั้นแล้วมันแตก มันบิดเบี้ยว มันสีไม่สวย มันร้าวตอนเผา ถ้าลุงมัวแต่กลัวว่าปั้นแล้วมันจะไปจบที่กองนั้น ป่านนี้ลุงคงไม่ได้ปั้นแจกันใบนี้ที่อยู่ตรงหน้าหรอก กวินมองตามไปที่กองเศษกระเบื้อง มันมีจำนวนมากมายมหาศาล บ่งบอกถึงความล้มเหลวนับหมื่นครั้ง ลุงบุญพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความสมบูรณ์แบบหนับมันไม่มีอยู่จริงในขั้นตอนของการลงมือทำหรอกนะ มันเป็นภาพลวงตาที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อขู่ขวัญตัวเอง ดินก้อนนี้ธรรมชาติของมันคือความไม่สมบูรณ์ มันมีเม็ดทราย มีฟองอากาศ หน้าที่ของเราไม่ใช่การบังคับให้มันสมบูรณ์แบบ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ค่อยๆ ประคองมันขึ้นรูป ลุงบุญหยิบแจกันใบหนึ่งที่ดูสวยงามมาก แต่เมื่อสังเกตดีๆ จะเห็นรอยบุ๋มเล็กๆ ที่ปากแจกัน ลุงบุญลูบรอยบุ๋มนั้นอย่างทนุถนอมแล้วกล่าวว่า รู้ไหม ใบนี้เป็นใบที่ลุงรักที่สุด รอยบุ๋มนี้เกิดจากตอนที่ลุงเผลอจามตอนกำลังแต่งขอบ ลุงเกือบจะขยำมันทิ้งแล้ว แต่ลุงก็เลือกที่จะเผามัน แล้วพอมันออกมาจากเตา รอยบุ๋มนี้กลับกลายเป็นจุดที่รับแสงได้สวยที่สุด กลายเป็นเอกลักษณ์ที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก พ่อหนุ่ม ปัญหาของเองไม่ใช่เพราะเองไม่มีฝีมือ แต่เป็นเพราะเองอยากเห็นตอนจบ ก่อนที่จะเริ่มบทแรก เองอยากเห็นแจกันที่ออกจากเตาเผาแล้ว ทั้งที่เองยังไม่ได้เริ่มนวดดินเลย คำพูดของลุงบุญเหมือนค้อนปอนที่ทุบลงกลางใจกวิน อยากเห็นตอนจบก่อนเริ่มบทแรก ประโยคนี้ดังก้องในหัวของเขา ลุงบุญยื่นมือที่เปื้อนโคลนมาแตะที่ไหล่กวินเบาๆ จำไว้นะ การผลัดวันประกันพรุ่ง คือการที่เราพยายามหลีกหนีความเจ็บปวดจากการเผชิญหน้ากับความไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงก็คือ งานที่แย่ที่สุดคืองานที่ยังไม่ได้ทำ ถ้าเองร่างแบบออกมาแล้วมันห่วย เองยังแก้ได้ แต่ถ้าเองมีแต่กระดาษเปล่า เองแก้อะไรไม่ได้เลย ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นวัตถุดิบ เหมือนกองเศษกระเบื้องนั่นแหละ มันสอนให้เรารู้จักน้ำหนักมือ รู้จักไฟ รู้จักดิน จงอนุญาตให้ตัวเองทำพลาด อนุญาตให้ตัวเองสร้างขยะขึ้นมาบ้าง เพราะในกองขยะนั้นแหละ มักจะมีเพชรซ่อนอยู่เสมอ กวินก้มลงมองก้อนดินในมือตัวเอง เขาเริ่มออกแรงบีบมันแรงขึ้น ปั้นมันเป็นรูปทรงมั่วๆ บิดไปบิดมา เขาพบว่ายิ่งเขาไม่ตั้งใจให้มันสวย มันกลับดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา เขาเริ่มเข้าใจสัจธรรมบางอย่าง ความกลัวของเขาคือการยึดติดกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมที่จะเต้นรำไปกับปัจจุบัน เขาใช้เวลาช่วงบ่ายวันนั้น นั่งคุยกับลุงบุญ เรียนรู้วิธีการมองดิน มองไฟ และที่สำคัญที่สุดคือการมองใจตัวเอง เขาได้เรียนรู้ว่า ช่างฝีมือที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำพลาด แต่คือคนที่กล้าที่จะลงมือทำทั้งที่รู้ว่าอาจจะพลาด และพร้อมที่จะโอบกอดความผิดพลาดนั้น เพื่อเรียนรู้และเติบโต เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง กวินลากลับพร้อมกับแจกันดินเผาใบเล็กๆ ที่เขาปั้นเองกับมือ มันบิดเบี้ยว ผิวครุขระ และดูตลกพิลึก แต่มันเป็นสิ่งแรกที่เขาสร้างขึ้นมาได้สำเร็จในรอบ3 เดือน เขามองมันด้วยความภาคภูมิใจมากกว่ารางวัลการออกแบบระดับโลกที่วางโชว์อยู่ที่บ้านเสียอีก กวินขับรถกลับเข้าสู่มหานครด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ความกังวลที่เคยหนักอึ้งเหมือนหินผา ตอนนี้เบาบางลงจนเกือบเป็นฝุ่นผง เขาไม่ได้กลับไปพร้อมกับแบบร่างหอสมุดที่เสร็จสมบูรณ์ แต่เขากลับไปพร้อมกับความกล้าที่จะเริ่มต้น เช้าวันจันทร์กวินเดินเข้าออฟฟิศด้วยแววตาที่มุ่งมั่น เขาชงกาแฟเหมือนเดิม แต่วันนี้เขาไม่หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่าน ไม่เช็คอีเมล ไม่จัดโต๊ะ เขาเดินตรงไปที่กระดาษแผ่นใหญ่ที่วางว่างเปล่ามานาน เขาหยิบดินสอขึ้นมา หายใจเข้าลึกๆ และจดปลายดินสอลงไป เขาบอกกับตัวเองในใจว่า วันนี้ฉันจะวาดแบบที่ห่วยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขาเริ่มขีดเส้นแรก เส้นนั้นไม่ได้ตรงเป๊ะ แต่มันเป็นเส้นที่มีน้ำหนัก เป็นเส้นที่เกิดจากการลงมือทำ จากหนึ่งเส้นกลายเป็นสอง เป็นรูปร่าง เป็นโครงสร้าง ความคิดที่เคยติดขัด เริ่มไหลพลูออกมาเหมือนเขื่อนแตก เมื่อเขาอนุญาตให้ตัวเองทำผิดพลาด สมองส่วนสร้างสรรค์ก็เริ่มทำงานอย่างอิสระ กวินทำงานอย่างบ้าคลั่ง ลืมเวลา ลืมความหิว ลืมความกลัว เขารู้แล้วว่า ความสมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อผ่านกระบวนการขัดเกลาจากความไม่สมบูรณ์แบบนับครั้งไม่ถ้วน 2 สัปดาห์ต่อมา กวินยื่นแบบร่างหอสมุดแห่งชาติทันตามกำหนดเวลา มันอาจจะไม่ใช่แบบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกในสายตาของคนอื่น แต่สำหรับกวิน มันคือผลงานที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณ มันมีร่องรอยของการแก้ มีเส้นที่ขีดฆ่า มีรอยลบ แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของงานที่มนุษย์สร้างขึ้น ผลตอบรับจากคณะกรรมการเป็นอย่างไรนั้นไม่สำคัญ เท่ากับชัยชนะที่กวินมีต่อใจตัวเอง เขาได้ปลดล็อกกรงขังแห่งการผลัดวันประกันพรุ่ง ด้วยกุญแจที่ชื่อว่า การอนุญาตให้ตัวเองล้มเหลว ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวของกวินและลุงบุญ สอนให้เราเห็นว่า บ่อยครั้งศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดไม่ใช่ความยากของงาน แต่คือความคาดหวังที่สูงลิบหลิวของเราเองที่กดทับเราไว้จนขยับตัวไม่ได้ หากวันนี้คุณกำลังเผชิญกับอาการผลัดวันประกันพรุ่ง ลองถามตัวเองดูนะครับว่า คุณกำลังกลัวอะไรอยู่ กลัวงานออกมาไม่ดี กลัวคนวิจารณ์ หรือกลัวที่จะเห็นความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง ลองเปลี่ยนวิธีคิดดูสิครับ ลองตั้งเป้าหมายที่จะทำงานห่วยๆออกมาก่อนสักชิ้น การเขียนบทความห่วยๆหนึ่งหน้า ยังดีกว่าการมีบทความที่สมบูรณ์แต่มีอยู่แค่ในจินตนาการ การออกกำลังกายแค่ 5 นาที ยังดีกว่าการวางแผนวิ่งมาราธอนแต่ไม่เคยสวมรองเท้าวิ่งเลย จงโอบกอดความกลัวนั้นไว้ แล้วเปลี่ยนมันเป็นเชื้อเพลิงในการลงมือทำ อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง มีแต่การลงมือทำเท่านั้นที่จะนำความพร้อมมาให้
ชีวิตคนเราสั้นเกินกว่าจะมัวแต่รอฤกษ์ยาม หรือรอความสมบูรณ์แบบครับ จงเป็นเหมือนช่างปั้นดิน ที่กล้าจะเลอะโคลน กล้าที่จะปั้นของบิดเบี้ยว และกล้าที่จะโยนเศษดินที่แตกหักทิ้งไป เพื่อเริ่มใหม่ จำไว้ว่าคุณค่าของคุณไม่ได้วัดที่ความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่วัดที่ความกล้าหาญที่จะลงมือทำในทุกๆวันที่ตื่นขึ้นมา ขอให้เรื่องราวในวันนี้เป็นเหมือนแสงดาวเหนือที่นำทางให้คุณก้าวข้ามความกลัว และเริ่มลงมือทำสิ่งที่รักตั้งแต่วินาทีนี้ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว หวังว่านิทานชีวิตบทนี้จะช่วยจุดไฟในใจของคุณให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางทางความคิดมาด้วยกันจนถึงนาทีสุดท้าย หากมีเรื่องราวใดที่อยากแบ่งปัน หรืออยากระบายความในใจ พื้นที่ตรงนี้ยินดีรับฟังเสมอ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ